อ้าวเดี๋ยวไปต่อกันที่กระบี่หน่อยนะคะคุณผู้ชมคะ
มีเรื่องอะไรครับ
เนี่ยไข่เขาหายไข่คุณยังอยู่ไหมไข่เขาหายเนี่ยที่กระบี่เนี่ยไข่เขาหาย
อยู่มั้งเดี๋ยว
หาอะไร
ไข่ผมมาสิผมเอามาวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
อ้าวคุณถือมากี่ตะกร้า
เอามา2 ฟอง ใครขโมยไข่ไปป่ะเนี่ยช่างภาพ
อ๋อ โอ้ คืออย่างนี้
อิ่มเอาไว้ป่ะ
ไข่ที่ว่าเนี่ยคือไข่ไก่
ก็ไข่ไก่อะสิเมื่อถึงวันนี้ผมไปซื้อมา
อ้าวเหรอ
ผมไปซื้อกะจะเอาไปเจียวเย็นเนี้ย
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะใครขโมย
ใครขโมยไปป่ะ
ไม่แต่ว่า
2 ฟองอะ2 ฟองอะ
ของคุณเนี่ยอาจจะมีคนแถวเนี้ยขโมย
ฮะ
แต่
เฮ้ยเงาะไม่ใช่เงาะไม่ใช่ ไข่
เดี๋ยว มันจะไปกันใหญ่ ไปดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาถึงขั้นติดตั้งกล้องวงจรปิดจับผิดขโมยดูนะคะคุณผู้ชมคะเห็นไหมเห็นแสงไหมฮะเห็นแสงไหม เห็นแสงที่ผ่านนี่เห็นแสงไหม
เฮ้ย
นี่คือขโมยนะคะคุณผู้ชมคะ
เฮ้ยแต่ทำไม
จากกล้องวงจรปิด
ไม่มีขาไม่มีตัวมีแต่แสงอ่ะ
มันลอยมาเป็นแสงอย่างเงี้ย
เอ้ย
ทำให้คุณสมพงษ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เนี่ยที่แกเลี้ยงไข่ไก่เอาไว้เนี่ยนะมีรังไข่เนี่ยนะ แกบอกว่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่แหละ
เลี้ยงไก่ไข่
เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็มีรังไข่ ที่มันเก็บไข่ไว้ บริเวณรังไข่ตรงเนี้ย เนี่ยแกติดตั้งกล้องเพราะว่ามันหายมาเป็นปีแล้วก็สงสัยว่าใครมันขโมย
คือ กลับมาบ้านไข่หายไข่หายแกก็สงสัยว่าใครมาขโมยไข่แก
ใช่ก็ติดกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแสงวับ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 
อ๋อ อุ้ยตายแล้ว
แกก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะคะก็เลยไปถามหมอดูที่เขานั่งทางไหนตามความเชื่อ นี่ของแกจะใช้คุถังกะละมังหม้ออย่างนี้นะคะทำเป็นที่ไข่ของไก่
อ๋อครับ
หมอบอกว่า
บอกว่าอะไร
เป็นผีกระสือค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ คือบางแหมผมว่าต้องพิสูจน์นะเพราะว่าขนาดเห็นชัดๆว่ามีแสงไฟมาเนี่ย มันคนถือตะเกียงเจ้าพายุมาหรือเปล่าหรอก
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วยกันพิสูจน์หน่อยนะฮะ
ใช่กระสือไหมใครมีประสบการณ์
อ้าวดูนะ
นั่นแวบหายไปแล้ว
เฮ้ย แล้วมันไม่ได้มากับพื้นด้วยนะ
ใช่
มันเหมือนหล่นลงมาจากข้างบนน่ะ
แล้วนั่นเห็นไหมเห็นกระแป๋งไข่กันไหมฮะ
อันนี้กล้องวงจรปิดแต่มันก็ผ่านไปนะมันไม่ได้ไปขโมยไข่ซะมาล่ะ
ดำๆ ซ้ายมือใช่ แกไม่ได้ทำเป็นฟาร์มใหญ่โตนะกะไข่แกมี 2 อัน
แล้วถ้าเป็นกระสือนะคุณรัชนี
ฮะ
กระสือเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาประวัติกระสือมานะ
โอ้
กระสือไม่ชอบไข่
ชอบอะไร
กินตับ
จริงเหรอ
กระสือ
กระสือกินตับเหรอ
พวกตับสิ
โอ้ไม่ใช่กินของเน่าเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยว
กินของเน่า
เหรอ
อะไรก็ได้ที่มันเน่าๆอ่ะ
ผีกระสือนะ
เอาเดี๋ยวไปฟังกันดูหน่อยนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ต้นที่เป็นรังเลยแต่ว่าเฮ้ยมด
หมดต่างร่างเลยเนาะ
มดต่างรังมดต่างรัง
ไม่พบร่องรอยได้มั้งเนาะ
ไม่
ที่ได้เข้าใจว่า
เข้าใจว่าเล่น
ซึ่งหลังจากนั้น มันเกิดอะไรขึ้นมาพอเรามาเล่ในวงจรปิดเนี่ย
เพราะว่าไว้ข้างหลังไม่ได้คิดว่าเล่นก็คือถือว่าเอามาไว้ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าประจำเกิดเล่นไม่แม่ว่ามันมากวน
ถึงสุดแล้วมัน
การสู้เหล่าพอสู้เหล่าจะกรองแรกอะเอ็นในตัวนี้
ต้องขออภัยด้วยนะคะดิฉันก็แปลไม่ออกเหมือนกัน
สรุปว่าแกว่ายังไงอ่ะ
<laughs> นี่ปกติดิฉันก็จะฟังทันนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่ทันจริงๆ
ตกลงแกเชื่อไหมว่าเป็นกระสือ
แกว่ามั่นใจอะนะคะว่าน่าจะเป็นกระสือตามที่หมอดูเขาบอกหมอนั่งทางในเขาบอก
ไข่แกลูกเป้งๆทั้งนั้นเลยนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะอันนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อแต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบคนที่มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพ เรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกนี้ เขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะมีแมลงบางชนิดที่มันไต่ผ่านหน้ากล้องพอดีพอดีแล้วมันเกิดความแวบวับสะท้อนแสงเป็นแมลงบางชนิด
ใช่เหรอ
ผ่านหน้ากล้อง
แมลงอะไรจะตัวโตขนาดนี้
นี่มันดูมันผ่านหน้ากล้องไงคะ
ผ่านหน้ากล้องแล้วทำไมมีแสงอ่ะ
เห็นมันก็อาจจะสะท้อนไง
ไม่
มันอาจจะผ่านเลนหน้าเลนกล้องอ่ะคือเป็นแมลงตัวเล็กๆนึกถึงกล้องเท่าฝ่ามือใช่ไหมมันเดินผ่านอ่ะมันเดินผ่านอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเล็กๆที่หน้ากล้องที่หน้าเลนน่ะ
สรุปก็คือถ้าวิเคราะห์แบบนั้นเนี่ย ไข่หายเพราะอะไรยังไม่รู้สิ
นั่นน่ะสิถ้าไม่ใช่กระสือแล้วเป็นอะไร
กระสือจะมาเอาไข่มันก็
กระสือตามที่คุณกำภูเรียนมานะ ไม่กินไข่ว่างั้นนะ
กระสือเนี่ยเวลาเขาไปไหนเขาจะเอาหัวกระไส้ไป ใช่ไหมตัวเขาจะไม่เอาไปนะ
โอ้
เขาจะเอาหัวกระไส้ไป
ค่ะ
แสงวับวับนี่ใช่
อันนี้ดูหนังเยอะ
เอาจริงๆ
ดูหนังเยอะ
แล้วเขาเวลาเขาไปนะถ้าที่ไหนปลูกไผ่ไว้เขาจะไม่เข้าเลย
ทำไม
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนกลัวกระสือนะครับท่านปลูกต้นไผ่เอาไว้
ทำไมอ่ะไม่ชอบกินหน่อไม้หรอ
กระสือ กลัวต้นไผ่
กลัวทำไมอ่ะ
เวลาเข้าไปแล้วไส้ไปเกาะเกี่ยวกับต้นไผ่ไปไม่ได้
โอ๊ย นี่ดูหนังเยอะจริงๆคุณเนี่ย
เรื่องจริง
โอ้ยไม่มีหรอกแหมกระสืออะไรจะไปเกี่ยวกับกิ่งไผ่
ไม่เชื่อตามใจ เดี๋ยวคืนนี้ไปที่บ้านคุณบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขเฮ้ยจะมาบอกทำไมเรา
ก็จะได้บอกไงว่า
ไม่เอา
มีต้นไผ่อยู่ไหม
ไม่ต้องมา
ไม่รู้นะ